ในทางพระพุทธศาสนา กรรมไม่ได้เกิดเฉพาะจากการลงมือทำเท่านั้น แม้เพียง ยินดี ชื่นชม หรืออนุโมทนาในอกุศลที่ผู้อื่นทำ ก็จัดเป็นกรรมได้เช่นกัน ตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนและลึกซึ้ง คือเรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงประชวรอย่างหนัก ปวดพระเศียรรุนแรงยิ่งนักในช่วงหลายวัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่เจ้าวิฑูฑภะยกทัพไปฆ่าเจ้าศากยะทั้งหลาย ซึ่งก็คือหมู่พระญาติของพระองค์เอง พระพุทธเจ้าแม้จะตรัสรู้แล้ว เป็นผู้สิ้นอาสวะแล้ว แต่ผลแห่งกรรมเก่าที่เคยทำไว้ในอดีต ก็ยังตามมาส่งผลได้ในชาติสุดท้าย และนี่คือสิ่งที่พระองค์ตรัสเล่าไว้ในพุทธาปทาน ชื่อปุพพกัมมปิโลติ ในชาติก่อน สมัยพระองค์เกิดเป็นเด็กเล็ก ลูกชาวประมง อาศัยอยู่ในเกวัฏคาม เห็นชาวประมงฆ่าปลา แล้วทุบหัวปลาแล้ว รู้สึกยินดี หัวเราะชอบใจ เพลิดเพลินในความตายนั้น ด้วยจิตที่ยินดีในบาปของผู้อื่น ผลกรรมจึงตามมาส่งผล ให้พระองค์ปวดพระเศียรอย่างหนัก ในวันที่เจ้าศากยะทั้งหลาย ถูกเจ้าวิฑูฑภะฆ่า เรื่องนี้แสดงให้เห็นชัดว่า แม้ไม่ลงมือทำผิด แต่หากจิตยินดี สนับสนุน อนุโมทนาในความชั่วของผู้อื่น ก็ย่อมได้รับผลแห่งกรรมเช่นเดียวกัน เพราะในธรรมะบทนี้ จิตคือผู้กระทำกรรมที่แท้จริง เจตนาเป็นตัวกรรม ไม่ว่าจะทำ พูด คิด หรือแม้แต่ยินดี ดังนั้น ยินดีในบุญของผู้อื่น ย่อมได้บุญ ยินดีในบาปของผู้อื่น ย่อมได้บาป ชอบธรรมะจากพระไตรปิฎกแบบสรุปเรื่องราวเข้าใจง่าย ฟังง่าย ให้กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ออกไปเป็นธรรมทานนะคะ